สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ Opportunity Day ของโรงบริษัทโรงพยาบาลราชธานีประจำไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะดิฉันนางสาวพิรพีประสิทธิการ ซี เอฟ โอ จะเป็นผู้ present ในวันนี้ค่ะ
ครับผม นายแพทย์สุรินทร์ประสิทธินันท์ครับ ซี อี โอ ครับ
ตอนนี้นะคะเรามีโรงพยาบาลที่เปิดดำเนินการแล้วอยู่สี่โรงพยาบาลนะคะโดยสามโรงพยาบาลอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเป็นโรงพยาบาลราชธานีโรงพยาบาลราชธานีโรจนะแล้วก็โรงพยาบาลรังสีรักษาราชธานีค่ะส่วนอีกโรงพยาบาลหนึ่งอยู่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะชื่อโรงพยาบาลราชธานีหนองแคค่ะ โดยภาพรวมของจำนวนผู้ประกันตนในกลุ่มนะคะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็สาขาผู้ประกันตนที่อำเภอหนองแคค่ะจำนวนผู้ประกันตนรวมก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะจาก สี่พัน สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน ขึ้นเป็นประมาณ นะคะส่วนจำนวนผู้ประกันตนของกลุ่มโรงพยาบาลราชธานีค่ะสวัสดีค่ะได้ยินนะคะจำนวนผู้ประกันตนของกลุ่มนะคะก็เพิ่มขึ้นจากประมาณ สองแสนสองหมื่นสี่พัน ในไตรมาสที่แล้วตอนนี้ประมาณ สองแสนสามหมื่น ค่ะโดยอัตราการเพิ่มที่มากสุดจะอยู่ที่โรงพยาบาลเปิดใหม่นะคะซึ่งก็คือโรงพยาบาลราชธานีหนองแค เมื่อตอนปิดไตรมาสหนึ่ง จำนวนผู้ประกันตนของโรงพยาบาลราชธานีหนองแคค่ะอยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย ราย นี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน รายค่ะ เอ่อตอน หนึ่งหมื่นสองพัน ที่ประมาณตอน ปลายไตรมาสนะคะ ในส่วนของผลประกอบการไตรมาสที่สองนะคะตัวรายได้รวมนะคะอยู่ที่หกร้อยหกสิบหกล้านเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสที่แล้วที่หกร้อยห้าสิบห้าล้านค่ะก็คือบวก สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะแต่ว่าลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ รายการพิเศษของไตรมาสนี้นะคะจะมีอยู่สองส่วนก็คือรายได้ได้ภาระเสี่ยงจากบุกเข้ามาเพิ่มที่ สองล้านแปด แล้วก็จะมีจาก ยูเซโควิดที่ประมาณ เก้าแสนบาท ในส่วนของรายได้ผู้ป่วยนอกที่ไม่ใช่ประกันสังคมนะคะก็จะเพิ่มขึ้น เปอร์เซ็นต์ year on year และเพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะรายได้ของผู้ป่วยนอกที่ไม่ใช่ประกันสังคมไตรมาสนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทค่ะ จำนวน visit นะคะและรายได้เฉลี่ยต่อหัวค่ะก็เท่าๆกับไตรมาสที่แล้วอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อคนไข้จำนวน visit ก็ประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท แปดหมื่นเก้าพัน เทียบกับประมาณ แปดหมื่นแปดพัน เมื่อไตรมาสที่แล้วนะคะ แต่ทีนี้จำนวน visit ที่เพิ่มขึ้นของ เพิ่มขึ้นมากอะค่ะจะมีของโรงพยาบาลราชธานีหนองแคนะคะที่เพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะของ รายได้ของโรงพยาบาลราชธานีหนองแคค่ะจะเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ในส่วนของ utilization rate นะคะก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่แล้วเป็น เป็น ไตรมาส ส่วนของผู้ป่วยในนะคะจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ลดลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ รายได้เฉลี่ยต่อหัวก็ประมาณเดิมนะคะประมาณ หกหมื่น เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ Utilization rate ลดลงเล็กน้อยนะคะจาก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสนี้ค่ะ ในส่วนของผู้ประกันตนนะคะเมื่อกี้อย่างที่แจ้งไปแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจาก สองแสนสองหมื่นสี่พัน เป็น สองหมื่นสามพัน นะคะโดยที่เพิ่มขึ้นเยอะส่วนใหญ่จะมาจากโรงพยาบาลเปิดใหม่ค่ะ ในส่วนของรายได้ประกันสังคมนะคะจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ล้านในไตรมาสนี้เมื่อเทียบกับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเมื่อไตรมาสที่แล้ว แต่ว่าของไตรมาสสองแล้วจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านนะคะส่วนต่างก็คือ หลักๆเลยมาจากการผ่าตัดกระเพาะของเคสคนไข้ประกันสังคมค่ะจะ เนื่องจากเกณฑ์ใหม่นะคะที่เขา เกณฑ์ใหม่ที่เข้ามาในปลายปีที่แล้วอะค่ะ กฎข้อหนึ่งก็คือคนไข้จะต้องอยู่ในโปรแกรมเข้าลดน้ำหนักประมาณหกเดือนเพราะฉะนั้นคนไข้ก็ยังกลับมาน้อยหรือว่าเข้าเกณฑ์ไม่ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ส่วน gross margin นะคะยังคงเท่าๆเดิมกับไตรมาสที่แล้วอะค่ะประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะในไตรมาสนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ Net profit นะคะก็เท่ากันกับไตรมาสที่แล้วที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ ครึ่งปีนะคะจาก ห้าสิบแปด ล้านบวก หกสิบ จะประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท อันนี้ก็เป็น presentation ผลประกอบการนะคะต่อไปจาก ส่วนตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคำถามเรียงจากคำถามที่เข้ามาก่อน ขาดทุนโรงพยาบาลหนองแค quarter หนึ่งและ quarter สองอยู่ที่เท่าไหร่ และเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาขาดทุนเท่าไหร่ quarter หนึ่งขาดทุนอยู่ประมาณ สามสิบสาม ล้าน quarter สองอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านนะคะก็ลดลง ของเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวต้องเอ่อต้องผ่าน audit ก่อนนะคะ แต่ก็มีแนวโน้มที่ น่าจะดีขึ้นนะคะ ได้ยินไหม ฮัลโหลค่ะอย่างนี้ได้ยินไหมคะ ถ้าคำถามต่อไปนะคะ ปัญหาที่ผ่านมาของประกันสังคมที่ทำให้การผ่าตัดกระเพาะต่ออนุมัติกลับมาล่าช้าคืออะไรเกี่ยวกับ budget ของประกันสังคมที่มีจำกัดหรือไม่
เท่าที่สอบถามนะครับ ก็คือพอดีเนี่ยการทำ เอกสารเพื่อขออนุมัติ พี เอ เนี่ยที่จะส่ง คือเราเนี่ยคีย์เข้าระบบนะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของประกันสังคมเนี่ย เนื่องจากว่ามันยังไม่ใช่เป็นระบบออนไลน์เขาต้องไปดึงข้อมูลจากระบบเพื่อส่งให้หมออ่านซึ่งขั้นตอนนี้ ใช้ระยะเวลาเนี่ยกว่าจะถึงหมอที่อ่านเพื่อจะอนุมัติ พี เอ ว่าเรา คนไข้มีคุณสมบัติถูกต้องหรือไม่เนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ซึ่งแต่ว่า ถ้าที่สอบถามมาก็คือเขากำลังเร่งดำเนินการเพื่อต่อไปเนี่ยให้ยื่นขออนุมัติทางระบบออนไลน์ได้เลยเพื่อจะได้ลดขั้นตอนของการ ทำเอกสารนะครับก็คิดว่า คือเดิมขั้นตอนเนี่ยการทำเอกสารใช้เวลาหนึ่งเดือน แล้วส่งไปให้แพทย์พิจารณาแพทย์พิจารณาอาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน ส่งผลกลับมาที่สำนักงานประกันสังคม กว่าสำนักงานประกันสังคมจะอัพเข้าไประบบก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์เพราะฉะนั้นการอนุมัติแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ หนึ่งเดือนกับสามสัปดาห์ซึ่งค่อนข้างที่จะล่าช้ามาก
คำถามต่อไปนะคะ ปีนี้คิดว่า Adjust อาร์ ดับเบิลยู มากกว่าสองจะได้ที่อัตรา หนึ่งหมื่นสองพัน บาททั้งปีหรือไม่
คือ ตอนนี้โรงพยาบาลได้รับเอกสารเรียบร้อยครับมีประกาศจาก คณะกรรมการแพทย์ประกันสังคมประกาศมาแล้วครับว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาททั้งปีครับเพิ่งได้รับเอกสารวันนี้
เป้าหมายจำนวนผู้ประกันตนของโรงพยาบาลราชธานีหนองแคในปีนี้คิดว่าอยู่ที่กี่คน
ก็คิดว่าปลายปีนี้เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ เป็นอัตราที่สูงนะครับสำหรับโรงพยาบาลที่เปิดรับประกันสังคมเป็นปีแรกไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน
ปีนี้ดูเหมือนว่าฝนจะมาเร็วใน quarter สอง ทำให้ quarter สามมีฝนน้อยกว่าปกติ จะมีผลกับรายได้ใน quarter สามที่มีแนวโน้มเป็น high season หรือไม่ quarter สามปีนี้คิดว่าจะเป็นไตรมาสที่ดีหรือไม่
คือขณะนี้เนี่ยคือการผ่าตัดโรคกระเพาะโรคอ้วนเนี่ยก็เริ่มทยอยอนุมัติมาเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆในแต่ละเดือนนะครับส่วนสำหรับคนไข้เด็กในไตรมาสสามในปีนี้ถ้าดูตั้งเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็อย่างที่นักลงทุนได้วิเคราะห์ครับก็คือ ฝนไปตกในไตรมาสสองเพราะฉะนั้นคนไข้เด็กจะน้อยแต่ถ้าเราสามารถแทนที่ด้วยคนไข้ผ่าตัดโรคกระเพาะได้ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยก็น่าจะเป็น quarter สามก็น่าจะถ้าเทียบกับ quarter สองน่าจะดีครับ
แผนจะทำ อี เอส จี Rating ให้กับบริษัทหรือไม่ เอ่อกำลังทำนะคะ มีค่ะ ทำไมดูเหมือนเปอร์เซ็นต์ Gross Margin ลดลงเมื่อเทียบกับก่อนโควิดอย่างมีนัยสำคัญ จะสามารถทำให้ percentage Gross Margin กลับไปเหมือนก่อนโควิดได้หรือไม่ อันนี้ลองที่ลองมาเปิดดูข้อมูลของปีก่อนโควิดอะค่ะ เอ่อ Gross Margin ตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อะนะคะ ซึ่งตอนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เราก็ยังอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่งจะมีตอนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่มันลดลง ซึ่งต้องแจ้งให้นักลงทุนทราบก่อนว่าเราเปิดโรงพยาบาลใหม่นะคะ อันนี้เราก็ต้อง absorb cost แล้วก็ต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมาของโรงพยาบาลใหม่อะค่ะ คือใน nature ของ ตัวโรงพยาบาลมันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันไม่ใช่ว่ามีแต่โรงพยาบาลที่เปิดมานาน แล้วก็ทุกอย่าง stable อะค่ะ ตอนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่ gross profit margin มันลดลง มันก็เพราะว่ามันมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะ คำถามต่อไปนะคะ ทาง RJH เคยมีการผ่ากระเพาะเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยอยากสอบถามว่าในไตรมาสสองและไตรมาสสามมีเคสผ่าตัดกระเพาะเฉลี่ยประมาณกี่เคส ไตรมาสสองนี่ยังไม่ค่อยกลับมานะคะ อย่างที่แจ้งไปก็คือกฎ เอ่อเอ่อเพราะมันต้องมีเกณฑ์รอหกเดือนนะคะ แล้วเขาเพิ่งประกาศเกณฑ์นี้มาเมื่อปลายปี เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เข้าเกณฑ์หกเดือนนี้ยังไม่ค่อยเยอะ ไตรมาสสองนี่ผ่าไปได้เอ่อมีรายได้จากการผ่ากระเพาะประกันสังคมอยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาทค่ะ แต่ไตรมาสสามตั้งแต่กรกฎาคมนี้ก็ก็เริ่มกลับมาแล้วอะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องขอแจ้งว่าถ้าจะเทียบกับ year on year ไม่ได้เนื่องจากว่าไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยมีเคสผ่าตัดกระเพาะที่ เยอะมาก ปีนี้ยังก็ก็ยังไม่กลับมาเท่าเดิมค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบกับไตรมาสสองก็คือกลับมาเยอะกว่าเดิมค่ะ ตีเฉลี่ยประมาณเดือนละสามสิบกว่าสี่สิบได้ค่ะ เฉพาะของประกันสังคมนะคะ เงินสดจะแยก คำถามต่อไปค่ะ ใน quarter หนึ่ง quarter สองปีนี้ RJH มีกำไรประมาณ หกสิบ ล้านบาท และถ้าหักทุนจากหนองแคออกกำไรจริงจะอยู่ที่ราว เก้าสิบถึงร้อย ใกล้เคียงกับกำไรช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งที่ตอนนั้นรายได้ต่ำกว่าปัจจุบันมาก อยากทราบว่าในปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทมีต้นทุนอะไรเพิ่มขึ้นหรือไม่ หรือว่าจำนวนและความซับซ้อนของการผ่าตัดลดลงทำให้กำไรไม่ เช่นอาจรองรับผ่ากระเพาะแต่เคสยังไม่มากเท่าที่ควร
ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น
เอ่อผ่าตัดกระเพาะคือการผ่าตัดกระเพาะมันเอ่อไม่ได้มีอุปกรณ์ ที่ต้นทุนสูงมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าอย่างที่แจ้งไป gross profit margin มันก็เท่าเท่าเดิมนะคะ ถ้าเกิดตัดของโรงพยาบาลใหม่ออก ทางโรงพยาบาลหนองแคมีกู้สัญญามากขึ้นกว่า คิว สอง ไหม เช่นได้บริษัทใหม่ๆมามากขึ้น โดยทั่วไปทางบริษัทมีการยกเลิกได้ไหมครับ เพราะว่าทางบริษัทก็ต้องยกเลิกที่อื่นมาเซ็นกับเราเช่นกัน
เอาไม่มีความจำเป็นครับเขาเขาจะเซ็นกับใครก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องยกเลิกของเก่า แต่ของเราก็มีการเซ็นสัญญาเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์นะครับที่หนองแคเซ็นสัญญา contract ก็อย่างน้อยก็สัปดาห์ละหนึ่งโรงสองโรงก็เสร็จมาเรื่อยๆครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ๋อ
ผู้บริหาร สังเกตว่าคนกลัวโคเปขึ้นไหมเลยไปคลินิกกันแทน
คืออย่างนี้ครับเราเคยเนี่ยสำรวจมาแล้วครับว่าการเนื่องจากว่าโรงพยาบาลเราไม่ได้คิดค่ารักษาพยาบาลแพง เพราะฉะนั้นผู้ป่วยในที่จะต้องเสียจ่ายค่าแค่โคเปเนี่ยเราเคยข้อมูลมาดูแล้วนะทั้งปีจะอาจจะมีคนเสียค่าโคเปแค่สองร้อย การแอดมิด ซึ่งโคเปแต่ละครั้งเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ผมว่าคนไม่ได้กลัวโคเปนะกลัวผมว่ามันเป็นเรื่องของกำลังซื้อเศรษฐกิจไม่ดีมากกว่า
แผนการขยายที่ร่มเกล้าเป็นยังไงบ้างคะ
กำลังพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็รอดูผังเมืองรอดูภาวะเศรษฐกิจโดยรวมครับ
ในโซนอยุธยาและโรจนะจะมีโรงพยาบาลใหม่มาเปิดไหม
ไม่มีครับ
ในโซนหนองแคมีการตอบรับอย่างไร กับโรงพยาบาลอื่นๆ เพราะเรามีการเพิ่มผู้ประกันตนเพิ่มผู้ประกันตนได้เร็ว
ก็ ทางโรงพยาบาลเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าเราให้บริการได้รวดเร็วแล้วก็คนไข้หนักเราก็สามารถที่จะแอดมิด ไอ ซี ยู เราก็มีคนไข้ทุกวันเพราะฉะนั้นผมคิดว่า คนไข้เนี่ยตอนนี้คือคนไข้หนักก็มาเข้าที่โรงพยาบาลเรามากขึ้นมีจำนวนเคสผ่าตัดเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนผมคิดว่าคนไข้เริ่ม มีความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในการให้บริการโรงพยาบาลก็ คิดว่าคนไข้น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
หนองแคใน quarter สามจะขาดทุนลดลง Q on Q ไหม พอเทียบกับ quarter สองดูลดลง Q on Q เยอะ
คือถ้าบริษัทได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับรวมทั้งการเพิ่มรายได้และการลดรายจ่ายเท่าที่คิดว่าน่าจะลดได้นะ ก็มีแนวโน้ม สูงที่การขาดทุนก็จะลดลง
ถ้าหนองแคมีการเปิดวอร์ดเพิ่มเพื่อรองรับลูกค้าที่มากขึ้นจะมี cost มากขึ้นเท่าไหร่
ก็คงไม่ได้มีคอสเพิ่มขึ้นมากครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของค่า labor cost ซึ่งมันเป็น variable cost อยู่แล้วซึ่งเราก็น่าจะ cover cost ที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็น variable cost มันก็เพิ่มขึ้นตามรายได้อยู่แล้วครับอันนั้นคิดว่าไม่ได้มีการต้องจัดซื้ออะไร
ทาง RJH มีการใช้ เอ ไอ ในการเพิ่ม productivity อย่างไรบ้าง
ตอนนี้เราก็กำลัง ร่วมกับทางเครือรามคำแหงนะครับว่า คือผมว่าเรื่อง เอ ไอ เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เรื่องใหญ่ซึ่งแต่ว่ามันก็เป็นเทรนด์ในอนาคตเราก็ทำงานกับเป็นกลุ่มเพื่อหา solution ที่ดีที่สุดแล้วก็ถูกที่สุดนะครับ
จำนวนเตียงที่จดทะเบียนของ RJH กับกระทรวงสาธารณสุขแต่ละแห่งจดไว้กี่เตียง
ก็ราชธานีสองร้อยห้าสิบสามครับก็ โรจนะหนึ่งร้อยหนองแคหนึ่งร้อยสามสิบสี่ส่วนโรงพยาบาลรังสีมีแค่ห้าเตียงครับแต่ก็ไม่เคยมีใครแอดมิดครับ
มีแผนปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมภายนอกอาคาร อย่างไร
ก็คิดว่าปีหน้าจะทาสีให้เพราะว่ามันไม่ได้ทามาเกือบสิบปีแล้วครับก็จะทาให้มันดูดีนะส่วนจะเปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมไหมก็ต้องดูว่า บัตเจ็ตเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคิดว่า จะเอาเงินมาลงทุนสำหรับการซื้อเครื่องมือเพื่อเพิ่มรายได้เนี่ยดีกว่านะครับ ข้อสอง ข้อสอง
จำนวนผ่าตัดจำนวนคนไข้ผ่าตัดกระเพาะที่ผ่าน พี เอ แล้วจะมียอดทำผ่าตัดกลับไปเท่าสมัยก่อนประมาณเดือนไหน ไม่ไม่เท่าอะค่ะ
คือถ้าหากว่าเขาสามารถ ทำระบบให้สามารถอนุมัติ พี เอ ได้ทางออนไลน์ได้เนี่ย เราทางเราก็คิดว่าเราน่าจะกลับไปเท่าเดิมได้แต่ถ้า ยังเป็นระบบแบบนี้อยู่ยังต้องใช้คนในการส่งเอกสารเนี่ยและต้องใช้เวลากว่าจะกลับถึงโรงพยาบาลแล้วอย่างที่เรายื่นไปประมาณสองเดือนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ผมยังพิจิตไม่ได้นะครับว่าเป็นเดือนไหน
โรงพยาบาลบริหารจัดการเรื่องการเบิกยาซ้ำซ้อน เช่นการมารับยาก่อนถึงวันนัด หรือการจ่ายยาซ้ำไอเทม ในผู้ป่วยประกันสังคมโรคเรื้อรังที่ดูแลโดย Specialist ต่างแผนกกันยังไงบ้าง
ระบบ ไอ ที เรามีระบบรองรับอยู่แล้วครับว่า ปริมาณการเบิกจ่ายยาเนี่ยมันซ้ำซ้อนอะไรแค่ไหนความถี่เป็นยังไงเรามีระบบ ไอ ที ที่ห้องยา ตรวจสอบนะครับแล้วก็ถ้า มีปัญหาเนี่ยให้ห้องยาปฏิเสธการจ่ายยาได้เลย
คำถามต่อไปนะคะ โรงพยาบาลวางกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างไรบ้างที่จะดึงดูดคนไข้เงินสด เพราะว่ามีคนไข้เงินสดบางกลุ่มมองว่าโรงพยาบาลที่รับประกันสังคม มักมีบริการและคุณภาพที่ด้อยกว่าโรงพยาบาลที่รับแต่เงินสดเคสประกันชีวิตหรือต่างชาติอย่างเดียว
ผมว่าโรงพยาบาลที่คิดแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ตามเมืองใหญ่นะครับเช่นกรุงเทพมหานครหรือว่าตามเชียงใหม่ หรือภูเก็ตอะไรแบบนี้นะครับคือของเราเนี่ยมีการแยก เอ่อ segment ในการให้บริการเนี่ยแต่ แต่ละอาคารนี้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้าดูแล้วเนี่ยปริมาณคนไข้ที่มาจ่ายเงินสดหรือทั้งที่มาทำ contact เราก็ไม่ได้ลดลง
โครงการ เอส เอส โอ ห้าหนึ่งห้า ที่จ่ายแต้มละ หมื่นห้าพัน โรงพยาบาลเป็นคู่สัญญารักษาทางคาร์ดิโอ สอบถามว่าโรงพยาบาลมีเคสจี้ไฟฟ้าหัวใจในกลุ่มคนไข้ เอ เอฟ บ้างหรือไม่
โรงพยาบาลเราสามารถทำได้ครับนะเราทำไม่ได้อย่างเดียวครับคือการเปลี่ยนหัวใจแค่นั้นเอง ตอนนั้นทำได้หมด
เกณฑ์ใหม่ผ่าตัดโรคอ้วนมีค่า Complexity Score ที่คำนวณเป็นแต้มเท่าเดิมหรือไม่ หรือว่ามีการปรับลดแต้มลง
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ แปดจุดแปด แต้ม
การรับรู้รายได้ภาระเสี่ยงจากประกันสังคม ปกติจะมีการจ่ายประมาณเดือนไหนของปี และจ่ายปีละกี่ครั้ง
ก็คือการรับรู้รายได้จากภาระเสี่ยงเนี่ยเขาก็จะจ่ายให้เราประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ คือเช่นเราให้การรักษาไปโรคเรื้อรังเดือนมกรา แต่บางทีกว่าจะจ่ายในเดือนแรกก็อาจจะเป็นเดือนเมษา แล้วก็ทยอยจ่ายไปเรื่อยๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสุดท้ายพอถึงเดือนธันวาเนี่ย มันต้องประมวลผลอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งปีที่ผ่านมาซึ่งปีเนี้ยปีหกเจ็ดเนี่ยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจ่ายให้เราเดือนกรกฎาคมซึ่งถ้าถามว่าดีกว่าปีหกหกไหมดีกว่าเพราะว่าปีหกหกมาจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนนะแต่ว่าอันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่า ก็ คือเขาไม่ได้จ่ายเรา เดือนต่อเดือนเรารักษาเดือนมกราจ่ายครั้งแรกของเดือนมกราจ่ายเมษาก็ไล่ไปเรื่อยๆ
แต่ว่าเรารับรู้รายได้ทุกเดือนนะคะ ในทางบัญชีก็คือรับรู้รายได้ทุกเดือน เพียงแต่ว่าทางประกันสังคมเขาจะจ่ายเป็นตัวเงินสดมาเท่าไหร่อันนี้คือแล้วแต่เขาอะค่ะ คำถามต่อไปนะคะ คาดการณ์อัตราครองเตียงของ คิว สามหกแปด เทียบกับ คิว สามหกเจ็ด เป็นอย่างไร
เพราะ คิว สามหกแปด ถ้าเทียบกับ คิว สามหกเจ็ด นั้นยังไงก็ต้องน้อยกว่าครับเพราะว่า คนไข้ คิว สามหกเจ็ด นั้นเรามีคนไข้ผ่าตัดกระเพาะเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ เกือบสองร้อยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ก็กำลังรอเวลาอยู่ยังไงก็ต้องลดลงครับแต่ว่าเราก็พยายามหาเคสคนไข้ที่มาผ่าตัดกระเพาะเงินสดเพิ่มขึ้นนะครับ
จำนวนผู้ประกันตนของหนองแคล่าสุดอยู่ที่กี่คน และคาดว่าสิ้นปี หกแปด ทางผู้บริหารตั้งเป้าว่าตัวเลขจะประมาณกี่คน
คือของราชธานีอยุธยานี่นะครับเพราะว่าประเมินผู้ประกันตนมันจะประกาศทุกสองสัปดาห์ ตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกแปดถึงสิ้นสุดวันที่สิบหกสิงหาคมหกแปด ทุกสองสัปดาห์เนี่ยจำนวนผู้ประกันตนราชธานีเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกสองสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นคาดว่าถึงสิ้นปีน่าจะถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน ด้วย น่าจะประมาณนั้นครับ
อันนี้เขาถามของหนองแค
ฮะ
เขาถามของหนองแค หนองแคล่าสุดเอ่องวดที่ผ่านมาเดือนสิงหานี่อยู่ประมาณเกือบเกือบหมื่นสาม คาดว่าสิ้นปีก็อย่างที่อาจารย์สุรินทร์แจ้งไปคิดว่าอยู่ที่ประ ตั้งเป้าไว้ประมาณ หมื่นห้าพัน ค่ะ คำถามต่อไปนะคะจำนวนผู้ประกันตนที่ราชธานีอยุธยาถึงจุดอิ่มตัวหรือยังหรือสามารถเพิ่มต่อได้อีก เอ่อตอนนี้มีอยู่ประมาณแสนแปดนิดๆนะคะแต่ว่าแต่ละแต่ละงวดอะค่ะก็จะเพิ่มขึ้นลดลงเล็กน้อยแบบร้อยหนึ่ง ค่ะไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากค่ะ โรงพยาบาลหนองแคขาดทุนเท่าไหร่และคาดว่าจะ break even ไตรมาสไหน ไตรมาสสองขาดทุนอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ล้านนะคะ เอ่อ break even ถ้าจะให้ที่ net bottom line เลยคิดว่าอาจจะเป็นปลายปีหน้าหรือว่าอีก อีกสองปีอะค่ะ ผู้บริหารมองคาดการณ์ปีนี้เงินปันผลเมื่อเทียบกับปีหกเจ็ดจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
คือก็ต้องดูว่าผ่าตัดกระเพาะในในไตรมาสสามไตรมาสสี่จะกลับมาเท่าไหร่นะครับถ้ากลับมาตามที่คาดก็อาจจะ ปันผลได้ใกล้เคียงกับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จำนวนคนไข้ผ่ากระเพาะกลับมาเท่าปีที่แล้วหรือยัง
ถ้านับถึงวันนี้ก็ยังครับก็กำลังรอเวลา
คนในไตรมาสสองมีคนไข้เงินสดชำระเองที่ผ่ากระเพาะกี่ราย เอ่อไตรมาสสองอยู่ที่ร้อยกว่ารายค่ะ โรงพยาบาลหนองแคมีรายได้เพิ่มมากใน quarter สองจากบริการอะไรส่วน ไอ พี ดี โอ พี ดี เท่าไหร่ ของ ของหนองแคเนี่ยค่ะความจริงแล้วรายได้ทั้ง โอ พี ดี และ ไอ พี ดี เพิ่มขึ้นนะคะ เอ่อ แต่ว่าเอ่อในส่วนของ ไอ พี ดี อะค่ะเพิ่มขึ้น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากการสวนหัวใจแล้วก็การ admit คนไข้ที่มากขึ้นนะคะ โอ พี ดี ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเอ่อประกันสังคมก็เพิ่มเหมือนกันนะคะเพิ่มเป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลย เพิ่มขึ้นทั้งจากเหมาจ่ายจากที่เรามีจำนวนผู้ประกันตนมากขึ้นจากตัว Adjust อาร์ ดับเบิลยู ที่เรา ผ่าตัดได้มากขึ้นด้วยอะค่ะ ก็เพิ่มเพิ่มขึ้นทุกทุก element นะคะ เป้าการเติบโตรายได้ปีหกแปดอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
เทียบกับปีหกเจ็ดยังไงก็ต้องลดลง
อ๋อถ้าเกิดถ้าเทียบกับปีหกเจ็ดเนื่องจากว่ามันไม่มีรายได้ของผ่าตัดกระเพาะอะค่ะ แล้วก็ตัวห้างหัตถการ เอส เอส โอ ห้าหนึ่งห้าที่หายไปทั้งไตรมาสหนึ่งเอ่อ รายได้ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ไม่ไม่ขึ้นค่ะ
คำตอบไปแล้ว
โรงพยาบาลหนองแคจะกำไรเมื่อไหร่เมื่อกี้ตอบไปแล้วนะคะ ขาดทุนที่ดีขึ้นจากหนองแคมาจากสาเหตุอะไรก็มีทั้งจากรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็การควบคุมค่าใช้จ่าย ขึ้นนะคะ หมดคำถามแล้วนะคะ มีอะไรเราจะบอกเพิ่มเติม
ก็ของหนองแคนะครับในขณะนี้ก็คือ เราก็ตอนนี้เราก็เปิด ความสามารถในการหารายได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าไตรมาสสามขณะนี้คือเราก็เริ่มออกไป ทำการตรวจสุขภาพประจำปีที่ในโรงงานซึ่งมันถึงคิวต้องตรวจสุขภาพประจำปีนะครับรวมทั้งการเปิดห้องในการทำ sleep test เพราะว่าเราจะมีห้องว่างเหลืออยู่เราก็เปลี่ยนห้องว่างเนี่ย ให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า ก็ตามที่รู้กันตามระเบียบของประกันสังคม การทำ sleep test เนี่ยหนึ่งคืนหนึ่งห้องเนี่ยสามารถเปิดค่าทำ sleep test ได้ เจ็ดพัน บาท และถ้าจำเป็นต้องการผลการทำ sleep test ต้องมีเครื่องในการช่วยหายใจในขณะนอนหลับ ก็สามารถเบิกได้ถึง สองหมื่น ซึ่งเราก็ ขณะนี้เราเปิดไปแล้วสี่ห้องกำลังจะขอเพิ่มกำลังจะเปิดเพิ่มอีกสองห้องนะครับก็จะทำให้โรงพยาบาลเนี่ย น่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้น รวมทั้งยื่นขอสมัครเป็นศูนย์รักษาโรคอ้วนไปก็กำลังรอเข้าอนุมัตินะครับแต่ถึงถ้าเขาอนุมัติยังไงคนไข้ก็ต้องอยู่ที่หนองแคอีกหกเดือน แต่ก็เราพยายามแล้วก็เพิ่มจำนวนผู้ประกันตนให้มากขึ้นนะครับ ผู้ประกันตนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีคนไข้ sign contract ขณะนี้คนไข้ที่ sign contract ก็มา admit กับเราเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะ
มีเวลาเหลืองั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาต อธิบายเรื่องผลกระทบของการผ่าตัดโรคอ้วนแล้วกันนะคะที่ทราบว่าในไตรมาสหนึ่งอะค่ะเราไม่มีรายได้การผ่าโรคอ้วนในเคสประกันสังคมเลยเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วอะค่ะรายได้ตรงนี้มันจะแตกต่างกันประมาณสามสิบหกล้านบาท ในของไตรมาสสองที่เราผ่าตัดได้บ้างแต่ก็ยังน้อยอยู่เอ่อความแตกต่างของ รายได้ส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม อะค่ะรวมทั้งสองไตรมาสแล้วเฉพาะรายได้ที่หายไปของการผ่าตัดกระเพาะอะค่ะจะอยู่ที่เกือบประมาณร้อยหนึ่งแล้วอะค่ะอันนี้ก็อยากให้ แจ้งนักลงทุนไว้ก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการดำเนินงานทุกอย่างก็ก็เหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ quarter สามก็คิดว่าจะดีขึ้นแต่อย่างที่แจ้งไปก็คือเทียบ year on year ไม่ได้อะค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าของโรงพยาบาลราชธานีหนองแคเนี่ย ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นภาระนะ ถ้าถึงสถานการณ์ตอนนี้ก็คือผ่านมาแล้ว เจ็ดแปด เดือนเนี่ย ผมดูว่าเป็นโอกาสในระยะยาวนะครับ ก็ก็เรียนชี้แจงนักลงทุนแบบนี้ครับ
งั้นถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมก็ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
แทนการผ่าตัดกระเพาะได้ขนาด ผ่าตัดกระเพาะนี่หมายถึงผ่าตัดกระเพาะประกันสังคมใช่ไหมคะ คือผ่าตัดกระเพาะนี่เงินสดเงินสดมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ในไตรมาสสองแจ้งไปก็ประมาณร้อยกว่าเคสนะคะ รายได้ก็เข้ามาก็ก็ก็โอเค
คือ ประกันสังคมยังไม่อนุมัติเราก็พยายามหาเคสเงินสดมาผ่าเพื่อเป็นการ ชดเชยรายได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ ต้องขอขอบคุณในคำชื่นชมนะครับถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตนะครับ ปิดประชุมครับ ครับ